ตกลงว่าผมต้องดูงบในส่วนไหนดีนะฮะ <laughs> ในส่วนของตามที่รายงานไว้หรือปรับปรุงใหม่ดีฮะหรือยังไงดีครับ
ครับก็จริงๆแล้ว ผมชี้แจงนิดนึงครับที่มันมีเรื่องการเปรียบเทียบตรงนั้นให้ดูเนี่ยเพราะว่าตัว Unipower นะครับตัว Unipower เนี่ยมันเป็นทางบัญชีเนี่ยเขามองว่ามันเป็น common shareholder ก็คือเจ้าของคนเดียวกัน นะครับทางบัญชีก็เลยมองว่าเปรียบเสมือนว่าโครงการเนี้ยควรต้องเข้ามาตั้งแต่ตอน operate ตั้งแต่ตอนแรกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะถูก โอนส่งเข้าไปที่บริษัทเสริมสร้างแต่กำไรเนี่ยไม่ได้เข้ามานะฮะกำไรเนี่ยจะเข้ามาเมื่อตอนที่เสริมสร้างเข้าไปซื้อถ้านักลงทุนจำกันได้คือในวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ย bottom line ไม่ได้เปลี่ยน นะ bottom line ไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบดูง่ายๆนะครับก็คือดูของงบ ปัจจุบันนี้นะครับที่ report ออกไปเทียบกับปีที่แล้วเลยกำไรปีที่แล้วเลยนะให้ดูกันเข้าใจง่ายๆนะครับ
ครับ ก็ว่ากันได้ง่ายนะฮะคือก็โตมากำไรนะครับคุณผู้ชมครับ 25% นะฮะ 25.9% นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะฮะทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจก่อนว่าเสริมสร้างของเราเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับเป็นธุรกิจโรงไฟฟ้าแบบไหนอย่างไรครับ
ครับ เสริมสร้างเนี่ยทำเป็นธุรกิจพลังงานทดแทนนะครับเราเริ่มจากโซลาร์ฟาร์มเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วที่เราเพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ตัวโครงการแรกที่เมืองไทย 40 เมกะวัตต์นะครับที่ลพบุรีนะครับจากนั้นมาเนี่ยเสริมสร้างก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจาก 40 เมกะวัตต์เนี่ยมาปัจจุบันนะครับที่เรา COD ตัวลมที่เวียดนามไปแล้วเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ 224 เมกะวัตต์นะครับที่เป็น ถือโดยเสริมสร้างนะฮะผมจะไม่พูดภาพ total project ทั้งหมดผมจะพูดว่าที่เสริมสร้างถืออยู่นะครับ
กลับเป็น equity กลับ
ครับเป็น equity ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพได้จริงๆแล้วเนี่ยเสริมสร้างถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมติดตามมาตั้งแต่เข้าตลาดถือว่าเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าเติบโตมาโดยตลอดแล้วก็ทำเขาเรียกว่า หาปริมาณ PPA เข้ามาฮิตเป้าวันนี้ PPA อยู่เท่าไหร่นะฮะขออีกครั้งหนึ่ง
ครับที่เรานะครับในงบไตรมาส 3 9 เดือนเนี่ย ที่สะท้อนเห็นในงบเนี่ย185 เมกนะครับโดยประมาณแต่ถ้าจะเห็นในงบ
ครับ
Q4 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย มันจะรวมถึงโครงการลมที่เราได้ประกาศ COD ไปแล้วที่เวียดนามเข้ามาอีก ที่เป็น Equity เมกะวัตต์ประมาณสัก39 เมกะวัตต์นะครับ
ครับ
ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วเราก็จะมี COD ทั้งหมดที่เป็น Equity ของเราอยู่ประมาณ224
โอ้โหก็ถือว่า
ครับ
โตใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคือฐานเราต่ำไงเวลาโตแต่ละทีเนี่ยโอ้โหมันโหดมันรุนแรงเหมือนกันนะ
ครับ
ในเชิงของแนวคิดการโตของเรา เรามีแนวคิดแบบไหนอย่างไรครับ
ครับในส่วนของเสริมสร้างเองเนี่ยจริงๆต้องเรียนว่าเราเป็นบริษัทที่ทำพัฒนาเรื่องของพลังงานนะครับที่เราเริ่มต้นจากพลังงานทดแทนเนี่ยเพราะว่าโซลาร์ฟาร์มณช่วงเวลานั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะจับต้องแล้วก็ turn ได้เร็วที่สุด turn ได้เร็วที่สุดหมายความว่าเราสามารถที่จะ manage timeline ได้ว่าใช้ COD ในปีหน้าหรืออีก2ปีต่อมานะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการที่ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเทียบกับโรงไฟฟ้าที่เป็น conventional อย่างแก๊สนะครับนี้โอกาสต่างๆณช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า 6-7 ปีก่อนเนี่ยโซล่าออกมาค่อนข้างเยอะ นะในทุกๆประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดี ญี่ปุ่นก็ดีนะครับหรือในเวียดนามนะครับหรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเริ่มที่จะมีโซล่าเข้ามาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือต้นตอของเสริมสร้างคือเราเริ่มจากโซล่าแล้วเราเริ่ม diversify ออกไป นอกจากโซล่าเนี่ยเรามีโครงการชีวมวลที่เราเพิ่งซื้อเข้ามา แล้วเราก็มีโครงการพลังงานลมที่เราเพิ่ง COD ไปที่เวียดนามนะครับก็เสริมสร้างเนี่ยก็จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในอีก 2-3 ปีข้างหน้าด้วยซ้ำนะฮะเพราะเรามีวาง pipeline ไว้แล้วนะครับเป้าของเราเนี่ยขั้นต่ำ
อืม
400 เมกะวัตต์ที่เป็น equity นะครับ
ครับ
ปัจจุบันที่เรามีอยู่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็น่าจะถ้าพัฒนาครบเสร็จนะครับทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเกินเป้าแล้ว
ครับว้าว
เกินเป้าของเราที่เราวางไว้
400นี่คือปีไหนนะฮะที่ตั้งไว้
ในปี 24 ครับ
24ก็คืออีก3 ปี
ไปอีก 3ปีข้างหน้าใช่ครับ
ครับผมฮะจริงๆก็เหลืออีก2ปีกว่าคือนิดเดียวอ่ะเพราะปีนี้ก็ปลายปีแล้วนะฮะ
ใช่ครับจริงๆเราวางเอาไว้ในปี225ถึง26ด้วยซ้ำที่จะมีครบ400แต่เราน่าจะมาได้เร็วกว่าเป้าที่เราวางเอาไว้นะครับ
ครับทีนี้เราต้องมาถามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพลังงานทดแทนเนี่ยคนพูดถึงเยอะแต่ก่อนที่เราจะไป ในภาพของในอนาคตผมถามตอนนี้ก่อนหลายคนก็ถามอยู่ เฮ้ยแล้วตกลงว่าโซล่าฟาร์มเนี่ยเขาไม่ค่อยทำกันแล้วนะฮะแล้วเราวิธีการหาเอาณขณะนี้ก่อนนะ
ครับ
เราจะไปหาจากไหนยังไงให้มันเข้ามาหรือว่ารอไปก่อนหรือยังไงฮะ
ผมว่าโอกาสมีค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนของประเทศเพื่อนบ้านเราครับเวียดนามอินโดนีเซียเองเนี่ยมีเมกะวัตต์ที่เยอะมาก ที่ให้เราสามารถไป acquire ได้อย่างเสริมสร้างเองเนี่ยเรามีวินไปเราอีกตั้งเกือบ100เมกะวัตต์นะครับที่เราจะพัฒนาต่อเนื่องในประเทศเวียดนามนะครับจากการที่โครงการแรกประสบผลสำเร็จมาแล้ว นะครับ โครงการที่เป็นโซล่าเนี่ยเราก็มีพัฒนาอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ ค่อนข้างใช้วัตถุดิบเกี่ยวกับถ่านหินเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศอินโดนีเซียต้องเปิดตัวเองในการลงทุนพลังงานทดแทน นะครับซึ่งโซล่าเนี่ยสร้างก็เข้าไปกว่า20เมกะวัตต์ แล้วกำลังพัฒนาอยู่40เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งโอกาสเติบโตสูงครับ
โอ้ครับผม เราก็จะเห็นโอกาสในการลงทุนเราจะเอาละแวกไหนฮะละแวกอาเซียนเนี่ยแหละครับ
ครับก็จะเป็นในส่วนของอาเซียนและเอเชียครับ
มีญี่ปุ่นหน่อยนึง ครับผม
ครับเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าหลายๆประเทศเริ่มตื่นตัวเยอะมากขึ้นผมคิดว่า post covid เนี่ย นอกจากเป็นเรื่องของการเปิดประเทศแล้วหลายๆประเทศเองเนี่ยก็เริ่มกลับมาเริ่มศูนย์นะครับในการลงทุนหรือว่าส่งเสริมพลังงานทดแทนอย่างจริงจังเริ่มตั้งแต่ปี นะครับ
ครับ ฮะทีนี้ผมถามต่อในการไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยแน่นอนมันจะมีเรื่องของความเสี่ยงนะครับว่าเอ๊ะตกลงว่าเอ๊ะเข้าไปเนี่ยขายไฟให้กับใครเงินตราเขาจ่ายไหมจ่ายเท่าไหร่อย่างไรเอาออกประเทศได้ไหมในหลักการในเรื่องของการเลือกประเทศ
ครับ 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 ครับ
เราใช้วิธีการเลือกแบบไหนอย่างไรและด้วยความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยผลตอบแทนมันควรที่จะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่อย่างไรครับ
ครับ เรียนอย่างนี้ครับ แน่นอน ผมคิดว่าในทุกๆประเทศที่เข้าไปลงทุนมีความเสี่ยงนะครับหนึ่งเราต้องมี partner ที่ดีนะครับสองเราต้องเข้าใจครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ซึ่งหมายความว่าเราเข้าใจการพัฒนาโครงการแต่ละประเทศมากน้อยแค่ ต่อให้มี partner นะเราก็ต้องเข้าใจในการพัฒนาโครงการพวกนั้นด้วยสามเราต้องเข้าใจถึงความเสี่ยง นะครับ PPA ของเราได้รับเงินเป็นแบบไหน นะครับ การจ่ายเงินเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าไปประเมินนะครับทั้งนี้ทั้งมวลเนี่ยเราก็จะประเมินออกมาว่า IRR เนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 13-14% ครับอย่างผมเรียนไปว่าการลมครับซึ่งที่เราเพิ่ง COD ไปเนี่ย แน่นอนครับลมเมื่อเทียบกับโซล่าความเสี่ยงสูงกว่า ใช่ไหมฮะเพราะว่าลมเนี่ยจะค่อนข้าง depend on seasonal มากกว่าโซล่าแล้วก็ location ค่อนข้างมีส่วนสำคัญมากครับว่าลมแรง แดดดีไม่ ลมจะค่อนข้างละเอียดอ่อนมากกว่า ในโครงการที่เราเห็นเนี่ยก็ up to 17-18% return เลย นะครับ
ครับโอ้นะฮะผมขอสอบถามอย่างนี้ผมอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้นทุนของ การผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมเองก็ตามหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เองก็ตามตอนนี้โอ้ ลงมาพอสมควรใช่ไหมครับพอที่จะทำให้ return ได้สูงขึ้นใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับคือเรียนอย่างนี้ครับ คงพลังงานลม ผมคิดว่า market ของพลังงานลมเนี่ย ในเอเชียครับ ที่จะมีเยอะและมีผลต่อมูลค่าการลงทุนก็คือประเทศเวียดนามกับอินโดนีเซียกับประเทศจีน นะครับซึ่ง demand จะค่อนข้างเยอะในปีที่ปีนี้ฮะที่หลายโครงการจะต้อง COD นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมก็ต้องเรียนว่า cost ของการลงทุนพลังงานลมลดลง อย่างมีนัยสำคัญนะครับผมเน้นย้ำนะครับ เพราะว่าตัวโครงการพลังงานลมเนี่ยถ้าเราจำกันได้ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในยุโรปนะฮะแต่ว่ายุโรปเนี่ยค่อนข้างเต็ม ทีนี้มันก็เกิดการที่ว่าทางซัพพลายเออร์เองก็ต้องผลิตกังหันลมที่มีความเหมาะสมกับศักยภาพพลังงาน ในแถวบ้านเรา ซึ่งหมายความว่า efficiency ต่างๆเนี่ยดีขึ้น นะฮะผมเน้นย้ำนะครับก็คือหมายความว่ายิวเนี่ยได้ดีขึ้นซึ่งหมายความว่าในลม speed ที่เราต่ำเนี่ยตอนนี้เนี่ย เทคโนโลยีก็สามารถที่จะผลิตกระแสลมได้ค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับเมื่อ 4-5 ปีก่อน
อืมอืมครับ
ฮะทีนี้ก็กลับมาคำนวณว่าในเชิงของการลงทุนเนี่ยมันก็เกิดการคุ้มทุนมากขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดของ กังหันลมเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนจากยุโรปมาสู่ที่เอเชียซึ่งต้นทุนของรายได้ของเอเชียเท่านี้นะครับผู้ประกอบการมอง return ประมาณนี้ซัพพลายเออร์ก็จะรู้ว่ารายได้เขา counterparty ได้เท่าไหร่เขาก็ต้อง adjust ลงมานะครับตามที่เป็นเช่นเดียวกันในตัวโซล่าผมคิดว่าตอนนี้โซล่ามีเรื่องของ demand เกิดขึ้นค่อนข้างพอสมควร นะครับในประเทศจีนเพราะว่าถ้าเราจำกันได้ ประเทศจีนตอนนี้เริ่มที่จะ หยุดนะครับหยุดกำลังการผลิตที่เป็นถ่านหิน แล้วก็ส่งเสริม พลังงานทดแทนมากขึ้นพูดง่ายๆหมายความว่ารับซื้อไฟจากพลังงานทดแทนมากขึ้น นะครับเพื่อจะเป็นเป้าหมายในตัว COP ที่จีนเองก็วางเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจมากนะครับในการลงทุนพลังงานทดแทน ครับ
อืมครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยว เมื่อกี้เพิ่งบอกไปอย่างลมเนี้ยประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นจริงๆเวียดนามเราก็กำลังจะจ่ายไฟลมถูกไหมฮะ ที่ผ่านมาเราตี IRR ไว้สักเท่าไหร่นะครับมันจะสูงกว่านั้นถูกไหม
คือจริงๆแล้วต้องเรียนว่าเวียดนามเนี่ย เราก็มองเห็นประมาณ 17% return ได้นะครับ ถ้าแรงที่เราวัดมาเนี่ยเราก็ดู data เฉลี่ย 20 ปีย้อนหลัง เรานับปีที่แล้วด้วยนะครับปีที่ศักยภาพลมนี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นปีที่ลมไม่ดีเรารับเข้าไปรวมแล้วนะครับ เราเชื่อว่าโครงการลมเนี่ยมีศักยภาพค่อนข้างสูงนะโดยเฉพาะในเวียดนามเนี่ย ที่เสริมสร้างได้อยู่ประมาณสัก 9.8 เป็นค่าไฟที่สูงที่สุด นะครับเป็นค่าไฟงานลมที่สูงที่สุดในเวียดนาม ศักยภาพลมที่เราเห็นเนี่ยในเดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเดือนที่ดีนะครับกำลังไต่ไปแล้วก็เห็นเฉลี่ยอยู่ประมาณ10 เมก per sec
ครับผมอ่ะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามนะเพอเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเรื่องราวของโรงไฟฟ้าแบบไฮบริด ก็คือจะเป็นลมเองก็ตามจะเป็นโซล่าเองก็ตามแล้วมีแบตเตอรี่มาเพิ่ม
ครับ ครับ
เรามีแนวคิดตรงนี้ในอนาคตหรือเปล่าครับ
จริงๆเสริมสร้างมีทำแล้วนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่น นะครับ
อ๋อ
เห็นว่าอยู่ที่ฮอกไกโด เราเป็นโซลาร์ฟาร์มที่ติดตั้งพร้อมแบตเตอรี่ เมื่อ3 ปีก่อน
เป็นยังไง
3-4 ปีก่อนนะครับในปี 2018 ที่เราขายไฟโครงการแรกที่ญี่ปุ่น เราโซลาร์ฟาร์มของเราติดตั้งอยู่ที่ประมาณ 21 เมกะวัตต์ DC นะ เราติดแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 9-10 เมกะวัตต์อาว นะครับ purpose เพราะอะไรเราถึงติดตั้งนะครับมันมีเหตุผลให้กัน1คือการไฟฟ้าเนี่ยเป็นคนออกกฎว่าเราต้องติดตั้ง นะครับ2นะครับติดเพราะอะไรช่วยเหลือในการเรื่องของการเหวี่ยงของระบบ นะครับอย่างญี่ปุ่นถ้าเราเข้าใจคือเมฆก็ค่อนข้างเยอะ นะครับ แสงอาทิตย์ถูกกดบังบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการเหวี่ยงของกระแสไฟฟ้าหรือระบบความถี่ในระบบของสายส่ง นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมาช่วยทำให้การเหวี่ยงตรงนี้เนี่ยมันมั่นคงหรือว่า มันสามารถที่จะพิจิตได้เบื้องต้น นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการ storage คือโรงไฟฟ้าเราเนี่ยสามารถ store ได้นะครับประมาณ2ชั่วโมง ครับ
อืมครับทีนี้ผมขออนุญาตถามอย่างนี้เพราะว่าเป็นผู้ที่ทำมาแล้วด้วยนะฮะแล้วก็เห็นภาพของเทคโนโลยีอนาคตพวก Energy Storage เนี่ยราคามันก็อาจจะถอยลงมาได้นะฮะ
ครับ
มันจะมีความคุ้มค่าคุ้มทุนเมื่อไหร่ฮะ ผมไม่แน่ใจว่า
ผมว่าไม่เกิน3ปีข้างหน้า
ความ
ทำได้เลยครับจริงๆตอนนี้ก็เริ่มทำได้แล้วฮะเพราะว่าตอนที่เสิร์ชทำเนี่ย cost นี่น่าจะสูงกว่าปัจจุบันอยู่ประมาณ3เท่ากว่า
อืม ครับก็ยังมี return
แต่ที่สร้างตอนนั้นเราทำได้เนี่ย1ค่าไฟเราที่รับจากภาครัฐคือ12บาท
กลับ
2เราได้ subsidy จากรัฐบาลญี่ปุ่นประมาณ200กว่าล้านบาท เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ทำโครงการต้นแบบตรงนี้
กลับ
ครับ
เห็นภาพเห็นภาพโอเคทีนี้มาอีกหนึ่งประเด็นอ่ะคุณจินจะถามอะไรบ้างเห็นขยับปากนะฮะ
ครับ
ไม่ ในส่วนอยากถามในส่วนของเวียดนาม อันนี้คุณแถบ
เชิญเชิญ
นะคะคือมีคำถามที่
ครับ
FC ของเสริมสร้างเนี่ยอยากทราบจริงๆค่ะว่าในส่วนของเวียดนามเนี่ยมันมีกรณียกเลิกระบบ Feed in Tariff หรือเปล่าคะแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ระบบ bidding ทาง เสริมสร้างเนี่ยยังสนใจลงทุนในเวียดนามต่ออีกไหมหรืออย่างไรคะ
เรายังใจครับเพราะเราจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจว่า อุตสาหกรรมมันเปลี่ยนแปลงครับ FIT หรือ Adder ก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องของการสนับสนุนให้เกิดขึ้นของการลงทุนนะครับจนกระทั่งตอนนี้เป็นเรื่องของประมูลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ผมก็เลยต้องเน้นกับนักลงทุนว่าทำได้ครับแล้วจริงๆแล้วเป็น market ที่ปัจจุบันเป็นอยู่นะครับ อย่างแต่ละ site ของเสริมสร้างเนี่ยก็เป็น site ที่ขยับขยายจากการที่เราลงทุนเผื่อไว้แล้ว นะครับซึ่งเราก็มั่นใจว่าเรามีต้นทุนที่ต่ำที่สุด นะครับบวกกับ ตัว cost ในการลงทุนพลังงานลมเนี่ยก็ถือว่าต่ำอยู่ในระดับที่ดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าเราบริหารจัดการได้ครับ
อืมครับเอ๊ะพลังงานทดแทนที่เวียดนามเขาจะออกมานี่ตามแผนนี่เขามีสักกี่เมกะวัตต์ฮะ
โอ้ผมว่าน่าจะเยอะครับตอนนี้น่าจะเป็นแผนระยะยาว10 ถึง 20 ปีหน้า ก็น่าจะออกมาเดียวอีกประมาณไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นเมกะวัตต์นะครับที่จะเป็นทั้งพลังงานลมด้วยก็ดีพลังงานแสงแดดด้วยก็ดีแต่พลังงานที่เป็น conventional ที่ใช้ LED ก็ดีครับ
อืมครับผมอ่ะทีนี้ผมขออนุญาตถามอย่างนี้นะฮะหลายคนเขามองภาพที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะมองภาพว่าหายากนะไม่ว่าจะเป็นลมหรือว่าจะเป็นโซล่านะครับ
ครับ
แล้วผลตอบแทนก็อาจจะไม่ได้ดูดีมากสักเท่าไหร่ในก่อนหน้านั้นแต่วันนี้เนี่ยพอพูดถึงการลดโลกร้อนปุ๊บเนี่ย ผลตอบแทนต่างๆหรือว่า PPA ต่างๆเริ่มหันกลับมาดีขึ้นไหมครับหรือยังไงครับ
คือผมมองว่า ตอนนี้เข้าใจว่าทำพลังงานทดแทนต้นทุนการผลิต นะครับ เราก็คงได้ PPA ตามต้นทุนที่มันต่ำลงแน่นอนครับ FIT หรือว่าเป็น bidding เนี่ย อันนี้แล้วแต่แต่ละที่จะมีเทคนิค และในการที่จะ บริหารจัดการให้ return ได้สูงที่สุดแต่อีกสิ่ง ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือเรื่องการ trading เรื่องของคาร์บอนเครดิต ตัวนี้เนี่ยตัวบวก
ครับ
ซึ่งยังไม่มีใครคิดหรือว่ามาประกอบว่านี่เป็นรายได้ส่วนเพิ่มให้กับพลังงานทดแทน นะครับผมยกตัวอย่าง อย่างของเสริมสร้างเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณสัก200กว่ากิกะวัตต์ ที่ operate แล้ว นะครับ ทุกๆวันหรือทุกๆหน่วยที่เราได้เนี่ยเราลด carbon emission ได้เท่าไหร่เนี่ย เราสามารถจะนะฮะ ผมเชื่อว่าระบบนี้จะเปิดเพิ่มในปีเราสามารถที่จะนำตรงนี้ไปซื้อขายใน carbon market ได้
อืมครับ
ในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่ายังซื้อขายกันอยู่ประมาณเหรียญถึง2เหรียญต่อตัน แต่ในอินโดนีเซียเนี่ยรับซื้อ7เหรียญถึง10ต่อตัน
เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงหายไปหน่อยนึงนะฮะ
ครับ
ถ้าตลาดอเมริกาเนี่ยผมรู้อยู่ประมาณสัก52เหรียญต่อตันอินโดนีเซียอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณสัก7ถึง10เหรียญต่อตันเบื้องต้น
อ๋อ
ครับ
อ๋อเบื้องต้นครับผม
ทีนี้ ผมอยากให้มองภาพใหญ่ก็คือว่าหลายๆบริษัทยักษ์ใหญ่ เราไม่ได้มองถึงพลังงานเรามองถึงบริษัทที่ซื้อมาขายไปหรือว่าบริษัทที่ถ้าพูดแบบ conglomerate ก็คือพวกทำ อุตสาหกรรมอาหาร แล้วทุกคนเนี่ยต้องซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อที่จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเองเนี่ย ได้มาจากพลังงานที่เขียวหรือพลังงานสะอาด นะครับมันจะเกิดการซื้อเรื่องของคาร์บอนเครดิตตรงนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะมีตลาดยุโรปตลาดของอเมริกาบริษัทพวกนี้ที่ต้องการซื้อคาร์บอนเครดิตเนี่ยเริ่มที่จะมาขอพูดคุย กับบริษัทพลังงานทดแทนไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อที่จะขอซื้อคาร์บอนเครดิต
อืมครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น
ซึ่งตอน เราก็ได้รับการต่อจาก หลาย fund จะเป็นของสิงคโปร์ก็ดีหรือยุโรปก็ สนใจที่จะขอเข้ามาซื้อคาร์บอนเครดิต ครับ
อืม
อืมครับอันนี้คือขายตรงเลยใช่ไหมทีนี้ผมถามนิดนึง
อันนี้ก็ผมก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันนะครับมันก็ค่อนข้างใหม่กับเราแล้วก็เราเนี่ยพอดีทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นนโยบายครับ นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรน่าสนใจนะครับในปีนี้ครับ
ครับ
ถามจริงๆว่าจะได้ความชัดเจนเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไรอะคะคาดว่า
ผมคิดว่าไม่เกินครึ่งปีหน้าครับว่าตลาดตอนค่อนข้างบูมนะครับมันเหมือนตอนนี้ทางกองทุนพวกนี้เขาก็มองถึงว่านี่โอกาสที่เขาควรจะมา ซื้อขายก่อนครับหนึ่งเขาคือเขาไปขายต่อให้ลูกค้าของเขา นะครับหรือไม่ก็สองก็เอาไปเทรดตลาด
อืม
ว่าเผื่อมีใครที่จะซื้อเดี๋ยวนี้ก็คือมีการลงทุนบวกเรื่องของพลังงานสีเขียวเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับหรือในเรื่องของ digital asset ต่างๆซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เสริมสร้างก็ศึกษาดูอยู่ ที่ต้นตอของ digital asset เกิดจากพลังงานสีเขียวพลังงานทดแทนนะอันนี้เป็นอะไรที่ ในโลกของดิจิทัลด้วยครับ
เห็นภาพเอ้ยเมื่อกี้เห็นพูดมาว่ามีโอกาสคือผมกำลังจะถามต่อนะฮะว่ามีโอกาสที่จะออกเป็นแบบว่าเหรียญดิจิตอลพวกคาร์บอนเครดิตหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยเริ่มมีบางฝ่ายออกแล้วอย่างหน้าหนังสือพิมพ์ผมก็มีบางบริษัทเริ่มมีแนวคิดแล้วเรามีแนวคิดตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้ปิดกั้นเรามองว่านี่เป็นโอกาสที่จะส่งเสริม นะครับในภาคธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดีแล้วเราก็จริงๆแล้วเรามีความตั้งใจที่อยากเข้าร่วมอยู่แล้วครับผมคิดว่าตอนนี้ก็เป็นอะไรเป็นประตูเปิดเข้าไปในอย่างดีในส่วนของ Digital Asset ครับ
นะฮะแหมสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่เห็นภาพว่าโอเคเดินหน้าเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะเรื่องของคาร์บอนเครดิตไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับกองทุนเองก็ตามหรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่ จะแบบออกเหรียญเองบ้างนะฮะอันนี้ก็ศึกษากันอยู่นะครับทีนี้ผมขออนุญาตสอบถามอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า คุณจิมมีอะไรป่ะผมเห็นขยับปากไม่มีนะไม่มีนะ <laughs> ไม่ผมจะให้ฝากแล้วแหละผมอยากเห็นภาพว่าอย่างเช่น ผมอนาคตผมเห็นแล้วนะฮะผมเห็นอยากเห็นภาพระยะใกล้หน่อยนึงว่าอย่างในไตรมาส 4เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีตัวของ COD เพิ่มปีหน้ามีโอกาสคว้า PPA มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพราะเปิดประเทศกันแล้วนะฮะ COD มีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับคุณวรุษครับเราแผนให้ฟังนิดนึง
ครับ ผมขอเริ่มจากปีนี้ก่อน
ครับ
นะครับ ในปีนี้เนี่ยถ้านักลงทุนได้เห็นผลประกอบการของเสริมสร้างใน9เดือนที่ผ่านมา เราใกล้เคียงกับผลประกอบการทั้งปีเราปีที่แล้วแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าบริษัทก็คงเติบโตอย่างต่อเนื่องในไตรมาส 4เราก็จะมีโครงการลมเข้ามาบุ๊กเป็นผลประกอบการเข้ามานะครับ
ครับ
ส่วนในปีหน้าเนี่ยเราก็ยังมีตั้งเป้าว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะเรามี pipeline อีกประมาณ100กว่า ถึง150เมกะวัตต์ที่จะเริ่มที่จะพัฒนาแล้วก็เริ่มก่อสร้าง รวมถึงตอนนี้เสริมสร้างเองเนี่ยก็มองถึงการ M&A โครงการเพิ่มเติม นะครับก็เราคาดหวังว่า จะมีความชัดเจนเนี่ยในเดือนหน้านี้ นะครับหรืออย่างช้าก็ต้นปีหน้า นะครับ
ครับ
ครับ
น่าจะได้เยอะนะครับเอาวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ